Garmin Vivoactive สาม Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมา มาเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ เนื่องจากว่านี่นะฮะขาสลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ จุดชาร์จก็ทรุดลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นี้นะครับ ซึ่ง เป็นอะไหล่ แท้นะครับ ของ Garmin นะครับ ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จะจำหน่ายนะครับ จุดชาร์จเหมือนใหม่กระจกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ตรงนี้คัดเกรดมานะครับ เดี๋ยวจะย้ายอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังนี้ก็จะกลับมาใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ